ตอนนี้ช่องของเราก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inch ch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile 21 กันเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาคำนวณแต้มนะครับสำหรับของรางวัลนักเตะ Now and later นะครับจากที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วก็จากที่เพื่อนๆได้เสพข่าวจากตัวตามหน้าเพจตามอะไรทั้งหลายแหละที่บอกว่าเราจะได้นักเตะ Now and later 1 ตัวนะครับแต่ตอนนี้นะครับมันมีตารางออกมาแล้วนะครับตารางในการสุ่มของช่อง Ice Fishing Hole นะครับก็คือมันจะต้องมีแต้ม Win Rate Point อีก 750 นะครับซึ่งสามารถเคลมได้หลายวันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูตารางนะครับอันนี้ก็คือตารางสุ่มของที่ผมจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูคำนวณตามนี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นตุ่มสีเขียวนะครับก็คือจุดสีเขียวก็คือจุดที่เป็น ตัวแต้ม Nowandlater นะครับแต่ในคลิปนี้เราจะไม่พูดถึงตัวแต้มของ Nowandlater นะครับในคลิปนี้ผมจะพูดถึงแต้มของ Win Rate Point ก็คือแต้มตัวที่เป็นจุดสีฟ้านะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในนี้นะครับมันจะมีทั้งหมด 19 วันนะครับที่เราจะสามารถสุ่มรับแต้ม Win Rate Point ได้ถึง 750 นะครับซึ่งในนี้มันมีทั้งหมด 19 วันนะครับ ซึ่งจริงๆเราไม่ต้องการทั้งหมด 19 วันนะครับเราต้องการแค่ 4 วันเท่านั้นเองนะครับสำหรับ 4 วันในการได้แต้ม 750 คูณ 4 นะครับเราก็จะได้แต้มทั้งหมดเพิ่มมาอีก 3,000 เท่านั้นนะครับเราต้องการแต้มอีกแค่ 3,000 เราจะสามารถเคลมตัว Nowandlater ตัวที่ 2 ได้นะครับเคลมยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจากตารางคำนวณแต้มนะครับที่เราจะสามารถเล่น skill game และเล่น star game ทั้งหมดนะครับเราจะได้ทั้งหมด 33,700 นะครับซึ่งถ้ามาดูกับรูปนี้ประกอบนะครับก็ถ้าเราต้องการจะเคลมตัวนักเตะ Nowandlater ตัว 115 1 ตัวนะครับเราจะต้องใช้แต้มในการเดินทางไปทั้งหมด 20,000 แต้มนะครับตรงหนังสือสีเขียวนะครับเห็นไหมครับในรูปนะครับ115 ตัวนี้นะครับก็จะต้องใช้แต้มทั้งหมด 20,000 นะครับ ซึ่งแต้มทั้งหมดที่เราจะเหลือนะครับเราก็จะเหลือแต้มทั้งหมด 13,700 นะครับโดยที่เราจะไม่ต้องเดินทางสายกลางนะครับทางสายกลางที่ลงมาตรงนักเตะ OVR 99 เห็นไหมครับที่เราจะต้องใช้แต้มทั้งหมด 3,915 นี้นะครับก็คือเส้นนี้เราต้องเดินอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราจะเคลมตัวที่ 2 ก็คือเราแค่เดินไปทางขวา ไปหาตัว 115 แล้วก็เดินเส้นบนลงมานั่นเองเท่าครับเท่ากับว่าเราจะต้องใช้แต้มที่เหลืออีกทั้งหมด 16,085 นะครับ ถ้าดูจากรูปนี้ประกอบนะครับก็คือแต้มที่เหลืออีก 2,385 ถ้าเราในตารางในนี้นะครับถ้าเรา สุ่มได้แต้ม win rate point ที่เป็นจุดสีฟ้าอีกแค่ 4 วันนะครับ เราจะได้แต้มทั้งหมด 3,000 นะครับ ซึ่งมันก็จะเพียงพอต่อการที่เราจะเคลมตัวนักเตะ OVR 115 Now and later ตัวที่ 2 ได้นะครับ ขอแค่ 4 วันเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสุ่มได้แค่ 4 วัน เราจะสามารถเคลมนักเตะตัว VR Now and later ตัวที่ 2 ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาแต้มมาคำนวณให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข่าวสารหรือมีข้อมูลอะไรดีๆ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังอีกนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ